เฮลโล สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาและก็ เอฟ ซี พี่น้องสาวฝั่งไทยคือเก่าเด้อมื้อนี้เฮากามาอยู่กับซองสาวลาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สาวลากามาคำคือเก่าเนาะเพราะว่ามื้อนี้สาวลาก็ตั้งใจสิมาตอบคำถามของ เอฟ ซี เนาะเพราะว่า เอฟ ซี ก็ถามมาหลายเติบอยู่เนาะพี่น้องแล้วก็น้องหลาก็บ่มีเวลาหรือว่าบ่มีโอกาสสิมานั่งตอบคำถาม เอฟ ซี เนาะมื้อนี้ก็เลยสิมานั่งตอบคำถามของ เอฟ ซี เป็นคลิปมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ อ่ามื้อนี้น้องหลาก็สิมาตอบคำถามของ เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี ก็ถามมาก็คือว่า คันถามก็คือแบบว่า เอฟ ซี ก็น่าจะแม่น เอฟ ซี มาใหม่เพราะว่าน้องหลาก็เคยแนะนำตัวเองเนาะพี่น้องแต่ว่า เอฟ ซี ก็ถามมาอีกแล้วน้องหลาก็สิมาตอบคือเก่าเลยจ้าเพราะว่า เอฟ ซี ก็ได้ถามน้องหลาว่าให้น้องหลาแนะนำตัวเองและก็น้องหลาเป็นคนทางใดเนาะว่าคนอัตตปือในอยู่ไสของสปปลาวเนาะพี่น้องน้องหลาก็สิมาแนะนำตัวเองเลยแล้วก็ เอฟ ซี ก็ถามว่าเห็นน้องหลามักเว้าเป็นภาษา ซึ่ง เอฟ ซี ก็ว่าบ่เข้าใจภาษาน้องหลาเนาะว่าน้องหลาเป็นคนทางใดกันแท้เป็นคนเขมรบ่ เอฟ ซี ก็มักถามตลอดเลยเนาะว่าน้องหลาเป็นคนเขมรบ่ที่จริงแล้วน้องหลาก็บ่แม่นคนเขมรเด้อนี่น้องหลาสิมาตอบคำถาม เอฟ ซี คำถามที่หนึ่งเลยเนาะว่าน้องหลาเป็นคนทางใดแนะนำตัวเองให้รู้จักแน่แล้วก็ แนะนำว่าน้องหลาเป็นคนอ่าเขมรบ่หรือว่าเป็นคนลาวกันแท้เนาะมื้อนี้น้องหลาก็สิมาเฮ็ดคลิปกันเลยโอเคน้องหลาก็สิมาตอบคำถามของ เอฟ ซี กันเลยจ้า อ่าโอเค น้องหลาก็สิมาตอบคำถามเลยเนาะ อ่าสบายดีเลยน้องหลาก็ชื่อหลาเด้อชื่อหลาเนาะซึ่งน้องหลาก็ตั้งช่อง YouTube เป็นหล้าสาวอัตตปือเนาะเพราะว่าน้องหลาก็เป็นคนอัตตปือเนาะพี่น้องอัตตปือก็ซึ่งเป็นแขวงภาคใต้ของสปปลาวนั่นเองเนาะพี่น้องน้องหลาก็เป็นคนชนเผ่าลาวเทิงหรือว่าคนเผ่าอาลักเนาะที่อาศัยอยู่ ในแขวงอัตตปือเมืองซานไซเนาะพี่น้อง ก็ซึ่งว่าน้องหลาก็บ่แม่นคนเขมรเนาะน้องหลาเป็นคนลาวแต่ว่าเป็นคน เผ่าเนาะเป็นคนลาวเทิงหรือว่าเป็นคนเผ่าอาลักนั่นเอง อืมน้องหลาก็จดมาเรียบร้อยเนาะ <laughs> เพราะว่าน้องหลาบ่จื้อเป็นเป็นคำถามที่แบบบางทีน้องหลาก็บ่จื้อนะน้องหลาก็เลยจดไว้เนาะอ่าต่อมาน้องหลาก็สิมาตอบคำถามคำถามที่สองเลย อืมเพิ่นว่า ได้ยินข่าวว่าในยุคนี้เนาะว่าเงินเงินลาวแบบเฟ้อซังหั้นนะพี่น้องเงินบาทขึ้นอิหยังหั้นนะเขาเจ้าว่าเขามาเที่ยวลาวเนาะ เอฟ ซี ว่ามาเที่ยวลาวอ่าใน ประมาณ สองสาม เดือนก่อนว่ามาลาวแต่ว่ารู้สึกว่าเงินลาวเฟ้อแรงเพราะว่าเขาแลกเงินบาทเป็นเงินลาวรู้สึกว่าแลกเงินบาทประมาณ หมื่นหนึ่งเนาะหมื่นหนึ่งเขาก็มาได้เป็นเงินลาวประมาณอยู่ห้าล้านหกล้านเนาะพี่น้องเขาว่าเงินเงินลาวคือเฟ้อแฮงคักแต่ว่า อ่าค่าสินอ่าค่าสินค้าเนาะก็แพงเติบเขาว่าอย่างเช่นเขาเขาไปกินเฟอหรือว่าอิหยังเกาะคนไทยเอิ้นเฟอข้าวเปียกหรือว่า อ่าอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเขาว่าโคตรแพงเลยเขาว่าชามละอ่าหนึ่งร้อยบาทร้อยซาวกว่าบาทหั้นนะพี่น้องเขาว่าโคตรแพงเลยเนาะเพราะว่าเงินบาทเฟ้อแฮงเขาว่าถึงแม้นอยู่เขาว่าแลกเป็นเงินบาทกับเงินลาวสิได้เงินลาวหลายแต่ว่าบัดมาซื้อสินค้าแล้วหั้นนะสินค้าแพงเนาะเขาว่าก็แม่นอยู่เงินเงินแต่คันว่าเงินบาทมันขึ้นเนาะเงินบาทหั้นขึ้นแต่ว่าแลกเป็นเงินลาวก็ได้หลายเติบแต่ว่าบัดเรามาสมเทียบกันกับว่าสินค้าอยู่ลาวก็ ส่ำกันเนาะคันความคิดของน้องหล้าหั้นนะว่าส่ำกันเพราะว่าเงินเงินบาทขึ้นอยู่แต่ว่าสินค้าอยู่ลาวก็แพงหั้นนะพี่น้องอย่างเช่นคือ เอฟ ซี ว่าเฟอกับข้าวเปียกก็คือว่าแพงแท้ว่าชามละร้อยบาทหรือว่าร้อยซาวบาทก็แสดงว่าอ่า ประมาณห้าสิบ ห้าสิบพันกีบหรือว่าห้าสิบ ห้าสิบหกสิบพันกีบต่อถ้วยหั้นนะพี่น้องก็คือว่าแพงเติบเนาะเพราะว่าปกติแล้วหั้น เฟอก็ประมาณอยู่ถ้วยละสามสิบพันกีบเนาะแล้วก็ข้าวเปียกก็ประมาณอยู่ถ้วยละยี่สิบห้าพันกีบน่าจะบ่ฮอดร้อยบาทหรือว่าร้อยซาวบาทเนาะพี่น้องถ้าว่าปกติแล้วเนาะแต่ว่าซุมื้อนี้นี่รู้สึกว่าค่อนข้างจะแพงเนาะพี่น้องก็แพงอีหลีสินค้าอยู่ประเทศลาวเราเนาะถึงว่าเงินบาทสิขึ้นส่ำใดแต่ว่า ค่าสินค้าก็โคตรแพงเลยขึ้นนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะทางนี้ก็แทบสิบ่ไหว อันนี้คือเป็นคำถามข้อที่สองเลยข้อที่สามก็คือถัดไปเลยจ้า เอฟ ซี ว่าน้องลาเฮ็ดงานอยู่ลาวเฮ็ดงานหยังนอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วแล้วก็นอกจากปลูกมัน น้องลาไปเฮ็ดงานอยู่สวนกล้วยเวียดเนาะที่น้องลาเคยเว้าให้ฟังว่าเขาว่าเดี๋ยวนี้ค่าแรงเท่าใดเนาะอ่า อันนี้ก็เป็นคำตอบข้อที่สามเลย นอกจากน้องลาเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ปลูกมันแล้วเนาะน้องลาบางครั้งก็ไปเฮ็ดงานนำเวียดนำจีนเนาะค่าแรงก็ขึ้นกับอ่าเฮาเฮ็ดเนาะแรงก็ประมาณอยู่ว่าคันเฮาเฮ็ดแบบ งานรายวันเนาะค่าแรงจะประมาณอยู่แปดสิบพันกีบหรือว่าหนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องแปดสิบพันก็ ประมาณร้อยกว่าบาทบ่ทันฮอดสองร้อยบาทเนาะพี่น้องถ้าแสนหนึ่งก็จังว่าฮอดอ่าสองร้อยบาทเนาะค่าแรงก็ต่ำหลายบ่ฮอดอ่าบ่ฮอดสองร้อยบาทเนาะประมาณร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบบาทประมาณนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าบางบาง บางครั้งก็อาจจะได้ แล้วแต่นะบางวันก็เวียกหนักเนาะคันเวียกหนักก็จะได้อยู่วันละสองร้อยกว่าบาทถ้าเวียกเบาก็จะได้อยู่ประมาณร้อยห้าสิบบาทร้อยหกสิบบาทนี่แหละจ้าพี่น้องที่เท่าใดแหละที่สี่ที่ห้าเนาะพี่น้องอ่าน้องหลา สิมาอ่านในนี้เลยเพราะว่าน้องหลาจำบ่ได้ เอฟ ซี เพิ่นว่าพี่ชอบดูคลิปสาวหล้าเพราะสาวหล้าเป็นคนสู้ชีวิตมากเพิ่นว่าขอบใจหลายๆเด้อที่ชอบดูคลิปน้องหล้าเนาะขอบใจหลายๆที่แบบมักเบิ่งแล้วก็ขอบใจหลายๆที่ support น้องหล้ามาโดยตลอดเลยน้องหล้าเองก็
เจียงละเอียดก็คือยิงบัตรแบบเอเอ
เฮ็ดคลิปโดยเฉพาะแบบว่าบ่มีคอนเทนต์อีหยังเลยนะพี่น้องเฮ็ดคลิปมาจากชีวิตตัวจริงของน้องหล้าเลยแบบว่า
คันยิงบัตรแบบ โก เอแบบเจียงละเอียด
ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆแบบว่าน้องหล้าเฮ็ดหยังก็ถ่ายให้เบิ่งซึ่งน้องหล้าก็แบบเวลาไปไร่ไปสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกมันเสียหญ้าอิสังหรือว่าซักข้าวอิหยังน้องหล้าก็ถ่ายให้เบิ่งเพราะมันเป็นชีวิตประจำวันของน้องหล้าและก็เป็นชีวิตของคนบนดอยเนาะน้องหล้าก็สิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับแบบถ่ายทอดชีวิตความเป็นจริงของตัวเองให้
ไทย
เอฟ ซี พี่น้องชาวโลกได้รู้ว่าสาวบนดอยเฮาก็มี
บัตรอันตอบดาเอซื้อ
เพราะว่าน้องหล้าเองก็แบบอยากให้ชาวโลกรู้ว่าสาวบนดอยก็มีชีวิตการเป็นอยู่แบบที่แบบอ่าธรรมชาติแบบอยู่กินกับธรรมชาติเนาะพี่น้องแบบว่าทำมาหากินแบบธรรมชาติแล้วก็การดำรงชีวิตแบบอยู่แบบเรียบง่ายเนาะพี่น้องบ่ต้องแบบว่าบ่ต้องแบบดิ้นรนมากมายเนาะอยู่แบบง่ายๆของตัวเองซึ่งแบบเฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกข้าวปลูกมันเนาะแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบว่าอยู่แบบตามธรรมชาติกินตามธรรมชาติเนาะน้องหล้าก็บ่มีคอนเทนต์หยังเลยแบบถ่ายทุกมื้อก็มีแต่ว่าอ่าถ่ายทอดความเป็นจริงของสาวบนดอยให้โลกรู้เนาะว่าเฮาก็
บัตรเตบัตร เยอะเป็นบัตร งามแบบอินโอ้
เป็นสาวบนดอยอยู่บ้านนอกแต่ว่า
ทางบัตรเอทาง อาโตมอายุนะแต่
มีวิถีชีวิตอ่าการเป็นอยู่ที่แตกต่างจากอ่าคนที่อยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเพราะว่าคนในเมืองก็จะแบบจะแตกต่างจากคนบ้านนอกหรือว่าสาวบนดอยเนาะพี่น้องคนในเมืองก็อาจจะบ่มีหรือว่าบางคนก็อาจบ่เคยเห็นในชีวิตการเป็นอยู่ของสาวบนดอยว่าอยู่แนวใดเฮ็ดแนวใดในชีวิตประจำวันของตัวเองเนาะน้องหล้าก็
ซื้อแล้ว
ขอบใจหลายๆเด้อที่ว่า เอฟ ซี ก็ชื่นชอบและก็ support น้องหล้าฮอดซุมื้อนี้น้องหล้าก็ขอบใจหลายๆเด้อ
โอ้ย กินอะไรอ้ำ
อ่ะโอเคน้องหล้าก็ไปคำถามต่อไปหรือว่าคำถามสุดท้ายในมื้อนี้เลย
ว่าเจ้าเสือละ
เอฟ ซี ว่าน้องหล้าถ้ามีโอกาสอยากไปไทยบ่อยากไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่เงินเงินเงินแบบค่าแรงสูงค่ะว่าอ่าโอเค อันนี้ก็คือ เอฟ ซี ก็เคยถามมาแล้วเนาะน้องหล้าก็อยากไปอยู่อยากไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้อง แต่ว่าบ่เคยไปไทยจักเทื่อยังบ่เคยไปจักเทื่อเนาะบ่ฮู้ว่าการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองมันสิเป็นแนวใดเพราะว่าเราบ่เคยผ่านบ่เคยแล้วค่ะบ่เคยไปเนาะชีวิตของหล้าก็อยู่แต่บนดอยนี่แหละอยู่แบบคันได้ไปในเมืองก็มีแต่ลงตลาดอยู่กับเมืองตัวเองแล้วก็ไปปากเซเท่านั้นเนาะพี่น้องบ่เคยไปไสเลย ขนาดอยู่สปป.ลาวน้องหล้ายังบ่เคยไปนครหลวงเวียงจันทน์นี่ยังยังน้องหล้าบ่เคยไปจักเทื่อมีแต่น้องหล้าก็ไปอยู่ที่ปากเซซื่อๆแล้วก็มาบ้านตัวเองเท่านั้นพี่น้องน้องหล้าก็อยากไปเฮ็ดงานอยู่ไทยได้ได้ยินเขาว่า เฮ็ดงานอยู่ไทยค่าแรงสูงเนาะเขาว่าค่าแรงวันละห้าร้อย หกร้อยบาทพู้นใดพี่น้องก็คันมาเทียบกับเงินลาวเราก็สูงเติบเนาะ อ่า ห้าหกร้อยบาทก็ประมาณอยู่สอง สองสามแสนพู้นล่ะเนาะ เขาห้าร้อยก็ประมาณอยู่สองแสนปลายคันหกร้อยก็ประมาณอยู่ได้อยู่ประมาณสามแสนต่อมื้อเนาะพี่น้องก็ถือว่าแบบโคตรดีโคตรคักเลยน้องหล้าโคตรอยากไปเลยแฮ่งเงินเฟ้อแบบนี้ก็โคตรอยากไปไทยเลยพี่น้องแต่ว่าบ่มีโอกาสสิได้ไปจักเทื่อและก็คงน่าสิบ่ได้ไปถึงว่าอยากไปส่ำใดก็น่าจะบ่ได้ไปดอกเนาะเพราะว่าน้องหล้าก็มีภาระเนาะมีภาระอยู่กับครอบครัวตัวเองเนาะมีแบบอ่าต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหั้นนะพี่น้อง <laughs> ต้องเลี้ยงชีพตัวเองก็อยากไปอยู่แต่ว่าบ่มีเงินเนาะหนึ่งมาก็บ่มีเงินสิเฮ็ดบัตรสปอกสปอร์ตแล้วก็บ่เคยไปไทยหั้นนะพี่น้องก็บ่รู้ว่าสิไปจั่งใดบ่รู้สิไปแบบแบบใดหั้นนะพี่น้องก็เลยแบบบ่ได้ไปโอเคล้มเหลวจ้ะบ่ได้ไปข้อนี้เนาะ <laughs> แล้วก็เพิ่นว่าสาวหล้ามีแบบมีพี่น้องกี่คนอยู่ในเรือนหั้นนะถึงแบบเพิ่นว่าเคยเห็นในคลิปว่าเวลากินข้าวเนาะอาจจะมีหลายคนนั่งกินข้าวนำกันเนาะว่ามีจักคนกันแท้คือว่าเห็นหลายคนแท้เนาะว่าในครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขหลายเพิ่นว่าอ่าซึ่งครอบครัวของน้องหล้าเองก็ซึ่งว่านับเป็นพี่น้องของน้องหล้าก็มีกันอยู่หกคนเด้อมีอ้ายสามคนแล้วก็มีอ่า
สี่สิบเด้อเนาะ
เอื้อยคนหนึ่งมีน้องสาวคนหนึ่งแล้วก็สามถึงน้องหล้าก็รวมกันหกคนเนาะแล้วก็มีพ่อมีแม่แล้วก็ทุกคนก็แบบสร้างครอบครัวมีลูกมีหลานหั้นนะพี่น้องเวลาน้องหล้าเฮ็ดคลิปหรือว่ายามกินข้าวจั่งว่าเห็นกันแบบหลายคนหั้นนะแบบว่าพวกอ้ายพวกเอื้อยบ่ลูกหลานก็แบบมานั่งกินข้าวนำกันแบบว่าบางเทื่อซื่อๆนะบางเทื่อเราแบบได้เฮ็ดแนวกินแซ่บๆบ่หรือว่ามีการชุมนุมกันเล็กน้อยก็ได้มากันเบิดเลยแบบเบิดพี่น้องเบิดตระกูลเราเลย <laughs> มานั่งกินข้าวนำกัน เอฟ ซี ก็จั่งเห็นว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อเอาโอเคกันเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหล้าก็บ่ได้คลิปหยังมาฝากมาตอน เอฟ ซี ก็มีแต่ว่ามาตอบคำถามของ เอฟ ซี ที่ถามน้องหล้ามาเนาะที่ถามมาก็ขอบใจหลายๆเด้อที่ เอฟ ซี ก็ถามมาเนาะน้องหล้าก็เต็มใจตอบให้ เอฟ ซี มีหยังค้างคาอยากถามน้องหล้าถามได้เลยเดี๋ยวน้องหล้าสิมีโอกาสหรือว่ามีเวลาน้องหล้าก็สิมานั่งอัดคลิปแบบนี้ให้ เอฟ ซี ฟังนำกันเนาะอ่าโอเคกันเลยจ้าสำหรับมื้อนี้น้องหล้าก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยจ้าสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบาย